ในวันที่ 19-21 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมีการจัดงาน Good Society Summit ปี 2021 หรือเครือข่ายสังคมดีขึ้น ผมอยากจะขอเรียนถามคุณอนันต์ครับว่าคำว่าสังคมดีหรือ Good Society ในมุมมองคุณอนันต์เนี่ยเห็นว่ามันเป็นยังไงครับ
ถ้าเผื่อมองนึกถึงมนุษยชาติแล้วเนี่ย สังคมที่ดีเนี่ย มันคงต้องไปขั้นพื้นฐานเลย ที่ อาจจะเรียกว่าเป็นปัจจัยสี่ สังคมที่ดีคือ เป็นเรื่องของ ปากท้องประชาชนเป็นเรื่องถึงความเป็นอยู่ของบุคคลประชาชน ก็อาจจะต้องรู้ว่า มีพอกินพออยู่ มีที่พักอาศัย มีเสื้อผ้า มียารักษาโรค อันนั้นต้องเรียกเป็นขั้นพื้นฐาน แต่เมื่อโลกเจริญขึ้นมาคน มีความรู้มากขึ้น การศึกษาดีขึ้น ก็มีวิธีคิด มากขึ้นกว่าเดิม และเมื่อความต้องการของปัจจัยสี่นั้นมันพอเพียงแล้วเนี่ย ตามวิสัยมนุษย์ก็จะต้องคิดถึงว่า ขั้นต่อไปคืออะไร ที่ยังจะเป็นสังคมที่ดี ในเรื่องนี้มันมีประวัติศาสตร์เมื่อตอนเมื่อ คศ 1941 ซึ่งเป็นระหว่างสงคราม และเพิ่งอเมริกาเพิ่งพ้นจาก depression นะ มีปัญหาทางด้าน เศรษฐกิจมาก และสงครามก็ยังไม่จบ President Roosevelt ก็พูดใน สิ่งที่ภาษาอเมริกาเรียกว่า State of the Union คือพูดให้กับสภารัฐสภาอเมริกา พูดถึงสถานการณ์ของประเทศในขณะนั้น โรสเวลต์ก็พูดบอกว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งตอนนั้นกำลังต่อสู้กับสังคมนิยมนะฮะ ก็คือรัสเซียเนี่ย ก็บอกว่า ในรัฐธรรมนูญอเมริกาก็เขียนไว้ชัดว่า พื้นฐานของประชาธิปไตยคือหนึ่ง ต้องมี freedom of expression ก็คือต้องมีสิทธิเสรีภาพในการ แสดงความเห็นออกความเห็น นะ expression อันที่สองคือ freedom of worship freedom of worship นี่ก็เป็นเรื่องของต้องมีอิสรภาพในการที่จะนับถือ พระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง หรือวิธีปฏิบัติของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง อันนั้นเป็นที่เรียกเป็นพื้นฐานในระดับสูงขึ้นมาแล้วตอนนี้ ซึ่งมันไปโยงเกี่ยวกับการวางพื้นฐานของประชาธิปไตยด้วย เพราะว่าแต่ ในระบบประชาธิปไตยถ้าเผื่อประชาชนไม่มีสิทธิ์ แสดงความเห็นแสดงความคิด มีข้อวิจารณ์มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ สังคมนั้นมันก็จะกลายเป็น อยู่ภายใต้ อะไรครับ dictatorship ไป ส่วน freedom of worship นี่ก็เป็นเรื่องของสิทธิของบุคคลที่ว่าอยากจะนับถือใครจะนับถือพระเจ้าองค์ใดหรือกี่พระเจ้า จะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่รูสเวลต์กล่าวต่อไปบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกเปลี่ยนไปมากมันมีการต่อสู้กัน มันมีสงคราม ซึ่งกำลังรบกันหนักหน่วงในยุโรป แล้วต่อมาก็ในเอเชีย เพราะฉะนั้นไอ้สองอันนี้ไม่พอแล้วในการจะสร้างรากฐานประชาธิปไตย มันจะต้องมีเขาเรียก freedom from fear คำว่า freedom from fear นี่หมายความให้หลุดพ้นจากความกลัว ในปีคศ1941ความกลัวที่บ้างที่สุดคืออะไรความกลัวการต่อสู้รบสงครามกัน fear มาก แล้วก็อะไรก็ตามที่มันมีปัญหาที่เรียกว่ามีการต่อสู้ในประเทศต่างๆส่วน freedom from want ให้หลุดพ้นจากสภาพความกลัว ให้มีอิสรภาพในการที่อยาก มีความต้องการอะไร ตอนนั้นสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรต้องการเศรษฐกิจที่ดีเพื่อเลี้ยงปากท้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะอเมริกาเพิ่งประสบปัญหา <coughs> depression มาเมื่อปี 1939 เศรษฐกิจ <coughs> อ่อนแอมากแล้วก็มีสงครามด้วย นั้นถ้าเกิด freedom from <coughs> fear ก็ fear จากการสงครามจากการสู้รบ <coughs> ส่วน freedom from want เนี่ยก็คือ ให้หมดความกลัว ในเรื่องของ อดอยาก ในเรื่องของ poverty เพราะฉะนั้นแต่ทั้งสองอันเนี่ยมันก็มีความหมายแยกออกไปอีก เป็นแขนงย่อยๆ นั้นหลักสี่ประการที่เขาให้ไว้เนี่ย freedom of expression freedom of worship freedom from fear and freedom from want and freedom from fear เนี่ย มันก็เป็นการวางรากฐานของการ ตั้งสหประชาชาติขึ้นมา ในกฎบัตรสหประชาชาติก็พูดถึงทั้ง4ข้อนี้เลย แต่เวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยนอกเหนือไปจาก4ข้อซึ่งปรากฏอยู่ในกฎบัตรแล้วนี่ก็มีการขยายความมากขึ้น <coughs> เพราะว่า freedom from fear เนี่ยมันไม่ใช่ fear จากสงครามอย่างเดียวแต่ fear อีกหลายอย่าง fear เรื่องความยุติธรรมในสังคมความยุติธรรมในทางเศรษฐกิจ การแบ่งแยกผิวมีอะไรมากมาย ก็มีการ สร้างเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า covenants ซึ่งภาษาไทยแปลว่ากฎบัตร คล้ายๆ charter เป็นกฎบัตรเรื่องสิทธิของประชาชน ทางด้านการเมือง และเศรษฐกิจ และสังคมกฎบัตรสองอันนี้ก็กลายเป็นพื้นฐานของการสร้างที่สิ่งต่อมาเรียกว่า Declaration of Human Rights ต่อไปก็รวมถึงสิทธิของเด็ก สิทธิของคนแก่ สิทธิอะไรต่างๆนานามันมีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะโลกมันเจริญขึ้นมามาก และยิ่งการสื่อสารมันมาได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ไอ้ความคิดใหม่ๆก็ปรากฏขึ้นเพราะตอนนั้นต้องเรียกว่าความยากจนมันน้อยลงไปมากแล้วมันยังไม่หมด แต่คนที่ผ่านพ้นความยากจนมามันก็คิดเรื่องต่างๆไม่ใช่เรื่องที่เรื่องแต่ต้องได้แล้วไม่ใช่เรื่องอาหารไม่ใช่เรื่องเครื่องนุ่งห่มแล้ว แต่เป็นเรื่องของสิทธิแล้ว ส่วนทางเอเชียเนี่ย มันก็ มี วิวัฒนาการเช่นเดียวกัน แต่ทางเอเชียนี่ก็ยังต้องอาศัย ความรู้เดิมอาศัย ปรัชญาเดิมปรัชญาของขงจู้อะไรต่างๆเหล่านั้น ในเรื่องของสิทธิของทางเอเชียเนี่ย ของฝรั่งของ Western Power เนี่ย มันเน้นไปทางสิทธิ ของปัจเจกคน แต่ทางเอเชียหรืออาจจะเป็นแอฟริกาก็แล้วแต่เนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญของความคิดของประชาคม ของ collective ซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่าขัดกันก็ไม่ขัดกัน ผสมผสานได้ไหมก็ควรจะต้องผสมผสาน ไอ้นี่ก็เป็นเริ่มต้นตอนนี้พอผมก็บอกว่า สังคมที่ดีเนี่ย มันก็มีขึ้นมาเรื่อย ตอนแรกก็เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มบ้านอยู่อะไรต่อมาก็ ไปในเรื่องของที่จับต้องไม่ได้แต่เป็นเรื่องของความคิดละ การแบ่งแยกผิวการแบ่งแยกเพศการเอาเปรียบเพศอะไรมันมีมาหมดละ มันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นเลย ถามว่าจุดจบอยู่ที่ไหนมันก็ไม่มี นั้นผมมองในเรื่องคำว่า Good Society เนี่ย มันจะมีวิวัฒนาการของมันเอง บางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ตลอดไปมันอาจจะหมดไปก็ได้ เลิกล้มความคิดไปก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเบิจะดู checklist แล้วเนี่ย checlist มันจะขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นและสุดท้ายเนี่ยผมว่า ถ้าเกิดเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยเราก็คงจะคิดว่าไอ้ทุกอย่างทุกสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิทธิ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลหรือสิทธิของส่วนรวมแล้วเนี่ย มันก็ต้องคงจะต้องมี จุดยับยั้งอะไรตรงหนึ่ง ที่ว่ามาตามความจริงแล้วสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด มันก็เกิด concept ขึ้นมาใหม่ๆ ดังนั้นถ้าเผื่อในสังคมปัจจุบันคนทั่วๆไปถามว่าสังคมที่ดีนี่คืออะไรเนี่ย เขาก็อาจจะเรียกว่า ไม่พูดถึง ในความต้องการในอดีตแล้ว จริงอยู่ไอ้เรื่องของ poverty เรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของความอดอยากอะไรต่างๆมันก็ยังมีอยู่ตอนนี้มนุษยชนก็มองในแง่ที่ว่า มันเรื่องของ concept มากกว่าแล้ว และสังคมที่ดีนี่ก็คงจะต้องมีว่า สังคมนั้นมันมี ค่านิยมอย่างไร
อืม
นี่มันเปลี่ยน concept ไปแล้วนะจากสิ่งที่แตะต้องได้จับต้องได้ มันกลายเป็นสิ่งที่ intangible
ครับ
นั่นก็เลยพูดถึงเรื่อง สังคมที่ดีเนี่ยมันต้องมีรัฐบาลที่ดี ต้องมีบริษัทที่ดี
ครับ
ที่จัดการบริหารดี
ครับ
สิ่งที่เขาเรียก governance
ครับ
ธรรมาภิบาลมองถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นส่วนรวม มองถึงผู้ซื้ออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็สังคมมันก็จะดีขึ้น ทั้งทางด้านรัฐบาลทางด้านนั้น แล้วถัดไปก็บอกไม่อันนี้ไม่พอสังคมที่ดีก็จะต้องมี กระบวนการตุลาการกระบวนการยุติธรรมที่ดีด้วย ศาลต้องเป็นอิสระ ต้องไม่เข้าข้างใคร ต้องยึดถึงความยุติธรรมยึดถึงความเป็นธรรม อ้าวแล้วต่อไปเลยอ้าว สิทธิทางเศรษฐกิจในขณะนี้มันมีความเหลื่อมล้ำมาก มันไม่มีความยุติธรรมทางด้านเศรษฐกิจ ไม่มีความยุติธรรมทางด้านสังคม เอาแล้วทำไงต่อไปเขาบอกมันก็ไปเรื่อย เขาบอกทั้งทุกอย่างต้องทำด้วยความโปร่งใส ต้องทำด้วยความโปร่งใส ทำอะไรคนต้องรู้ว่าทำอะไรไม่ใช่แอบทำไง ครับเงียบๆ โกงกินเงียบๆไม่ได้ ทุกอย่างต้องเปิดเผยต้องเปิดเผยข้อมูลกลายเป็นมี freedom of information แสดงว่าความคิดขณะนี้มันทุกอย่างมันเป็น conceptual ละ
อืม
มันไม่ได้คิดง่ายๆเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าเรื่องเครื่องนุ่งห่ม
ครับ
นะ แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องถามตัวเองว่าไอ้สังคมที่ดีเนี่ยแล้วสังคมนี่คืออะไร
อืม
เหมือนอย่างประเทศเนี่ยถ้าพอคุณใช้คำว่าประเทศ country country มันหมายถึงพื้นที่ใช่ไหม area
ครับ
มันหมายถึง location ว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
แต่มันมีคำว่า nation
อ๋อ
nation เนี่ยไม่ได้พูดถึงไม่เกี่ยวกับ territory นะ
ฮะ
nation คือประชาชนนะ
ครับ
คำว่าชาติเนี่ย ชาติไม่ใช่รัฐบาลนะ และชาติก็ไม่ใช่ประเทศนะ แต่ชาติคือคน มันก็มาลงท้ายอยู่ว่าอ้าวสังคมที่ดีคือเป็นสังคมที่ มีคนดีอยู่ มากๆนี่ถ้าเราต้องการคนดีอยู่ในสังคมมากๆเนี่ย เพื่อสังคมที่ดีเนี่ยสุดท้ายคือว่า ไอ้คนของเรานี่นิสัยเป็นยังไง มีระบบวิธีคิดยังไง มี ค่านิยมของตัวเองยังไง พอพูดถึงเรื่องค่านิยมมันก็ไปแล้วแต่คนเราต้องมี integrity คนเราต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเอง คนเราต้องมีระเบียบวินัย คนเราต้องเป็นนู่นเป็นนี่หลายๆอย่าง นั้นมันกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า มันกลับไปอยู่ที่ว่าภาษาไทยเราชอบใช้คำว่าจิตใจเป็นยังไงใช่ไหมคนเรางั้นคนดีเนี่ยผมว่าต้องอาศัยไม่ใช่ว่าใจดีอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
จิตต้องดีด้วยนะ แล้วจิตดีนี่คืออะไร คุณอย่าโลภมาก อย่าโมโหโทโสมาก อย่าเกลียดคนมากถ้าเมื่อจิตดีก็รู้สึกว่ามันมีอะไรก็ต้องพอเพียง ไม่โลภ ไม่หลง ไม่โกรธไม่อาฆาต ไม่อิจฉาริษยา
ครับ
ดำเนินสายกลาง มัชฌิมปทา หิริโอตตัปปะ มีความอายในการคดโกงมีความอาย คอร์รัปชันทั้งหลายเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คนมันไม่อายไง
ครับ
ในสังคมที่ไม่ดีมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดใครโกงได้คนนั้นฉลาดคนนั้นเก่งแล้วจะสร้างคนเป็นคนดีให้ได้ยังไง
ใช่ครับ
นี่ก็ตกมาลงมาแล้ว
ครับ
ครอบครัว เริ่มต้นจากพ่อแม่ ต่อมาครูบาอาจารย์ ต่อมาเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง แต่ผมว่าครอบครัวที่มีความสุขความเจริญเนี่ย ก็จะดำเนินสายกลางไม่หวือหวา ไม่ extreme แล้วก็จะดูว่าไอ้ความดีนี่ มันคืออะไร อะไรคือดีอะไรคือไม่ดีอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูกอะไรชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรม
ครับ
ไม่มีความยุติธรรมทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ยุติธรรมทางด้านกฎหมายอย่างเดียวนะต้องมีความชอบธรรมด้วย
ครับ
ต้องมี legitimacy ด้วย งั้นเวลาเรามองอะไรก็ต้องมอง รอบๆด้าน ถ้าเผื่อสังคมใดคิดเฉพาะ one dimensional มองด้านเดียวมองมิติเดียวไม่พอฉะนั้นครูเหมือนกัน เพราะถ้าเผื่อระบบการศึกษาไทยเนี่ยไม่ปล่อยให้เด็กมันออกความคิดเห็นที่แตกต่างนะ เพราะทุกครั้งถ้าเผื่อเด็กออกความคิดเห็นที่แตกต่างบอกผิดละ
อืมครับ
คือเริ่มต้นยังไม่ทันเลยผิด
ครับ
แล้วเด็กมันก็ขยาดทีนี้ ก็เลยไม่อยากออกเสียงอะไร เพราะฉะนั้นครูที่ดีนี่เขาไม่อย่างนั้น เขาถามอะไรนี่เด็กตอบผิดหรือถูกไม่ใช่สาระสำคัญ ถ้าเผื่อเด็กตอบเราก็ต้องคุยต่อว่าที่ก็ตอบมาอย่างนั้นเพราะอะไรแล้วคุยกัน ต้องสร้างสิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า dialogue
ครับ
ให้มี conversation และอันนี้มันจะเพิ่มพูนความคิด แล้วมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือว่าให้เด็กมี ความเป็นอิสรภาพในการที่จะออกความเห็น
อืมครับ
ครูก็ออกความเห็นได้แต่ไม่ใช่ความเห็นของครูทุกอย่างจะต้องถูกไปเสมอไปเด็กคัดค้านได้ เด็กวิพากษ์วิจารณ์ได้ งั้นระบบการศึกษาก็สำคัญนี่หลังจากพ่อแม่หลังจากครูบาอาจารย์ก็เพื่อนฝูงถ้าเผื่อ ค่านิยมเราไม่ถูกต้องเราก็เลิกเพื่อนผิดอ่ะคำถามต่อไป ถ้างั้น จะจับตรงจุดไหน ผมว่าก็ต้องจับอยู่ที่ตัวบุคคล และสร้างบุคคลขึ้นมา สร้างให้เป็นคนดีคือคนดีคือคนที่มีอุปนิสัยดี เป็นคนที่ไม่หวือหวา ไม่ extreme มองโลกที่ เปิดกว้าง สายตากว้าง หูฟังไกล เป็นคนที่สังเกต เดินสายกลางในชีวิต แล้วผมมี peace of mind ก็หมายความไง พอใจง่ายอ่ะ มีความพอเพียง พออยู่ พอกิน สุดท้ายคือ มีความพอใจ แต่คนใดคนใดคนหนึ่งนี่มีความพอใจในชีวิตของตัวเอง ไม่หวังมากเกินขอบเขต คนนั้นก็จะมี peace of mind และ test ของอันนี้คือว่า ตัวเองพอใจเปล่า นั่นอยู่ที่ mindset เนี่ย แล้ว mindset นี่ก็สำคัญ ถ้าเรามี peace of mind เรามี mindset ที่ดีเราจะมองโลกในแง่ดีไม่มีอคติกับคน ไม่ว่าทุกอย่างมันเลวไปหมดไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทุกอย่างมันดีไปหมด มีทั้งดีทั้งเลวผสมกันไป มีทั้งถูกไม่ถูกผสมกันไป แต่รู้ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรชอบทำไม่ชอบทำ แล้วมันจะมาโดยอัตโนมัติเพราะมันเป็นนิสัยของตัวเองแล้ว นั่นการสร้างคนดีคือการสร้างอะไรคือการสร้าง character แล้วคุณมีคนดีมากๆมันก็เป็นสังคมที่ดี แต่สังคมเนี่ยเราต้องสร้างด้วยตัวเองอะ แล้วสุดท้ายคือต้องสร้างจากตัวเองก่อนนะ ผมเชื่อในเรื่องว่าทุกอย่างทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่ตัวเราก่อน ถ้าคุณไม่เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนแล้วมันคุณจะไปพูดคนอื่นก็ไม่มีความหมายในสังคมมีคนดี ที่พูดกันรู้เรื่องที่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีความผ่อนปรนซึ่งกันและกันไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็จะเกิดทำให้เกิดมีความสมานฉันท์ในสังคมนั้น สังคมที่ดีไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอยู่นะ แต่มันก็แต่ละคนจะต้องรู้ว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วถ้าเกิดคนที่ไหนคนในสังคม ไว้ใจซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกันเชื่อถือซึ่งกันและกันมันก็มีความสมานฉันท์อันนั้นก็จะทำให้เกิดบรรยากาศของการเป็นสังคมที่ดี แต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราอะขณะนี้เนี่ย เวลาเราพูดถึงสังคมที่ดีเนี่ยเรามองเข้าตัวเราเอง แต่เราลืมไปว่าเรานี่อยู่บนโลก ถ้าเกิดโลกมันปั่นป่วน ขาดป่าขาดน้ำขาดดินที่ดี มีพายุร้ายแรงเกิดขึ้นตลอดเวลามีไซโคลนมีไต้ฝุ่นเลย หรือมลภาวะมากเกินไปเพราะว่าประเทศเจริญมากก็มีปล่อยแก๊สคาร์บอนออกมามาก หรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจาก การใช้น้ำมัน งั้นในปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีความสำคัญไม่น้อยกว่าการปรับปรุงตัวเองและถ้าเกิดโลกร้อนมากโลกอยู่ไม่ได้ น้ำท่วมไปหมด สังคมดีอยู่ไม่ได้ นั่นนี่เป็นของคู่กันผมก็ขอขอบคุณที่เชิญผมมาร่วมรายการนะฮะแล้วก็ ผมก็อายุมากแล้วนะฮะ พื้นฐานความรู้ทางด้านพวกนี้ก็ไม่มีเท่าไหร่แต่อาจจะมีประสบการณ์มากพอสมควรที่จะคุยกันได้ แต่ผมพูดเสมอว่าประเทศที่เจริญได้สังคมที่เจริญได้อยู่ที่ภาคประชาคมแต่ถ้าเราปล่อยให้มีอิสรภาพในความคิดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการหมุนเวียนของความคิด และระหว่างที่มันหมุนเวียนเนี่ยมันจะปรับปรุงตัวเองมันจะเปลี่ยน มิวเทตไปเป็นสิ่งที่ดีๆงามๆดังนั้น เพราะฉะนั้น ผมว่าภาคประชาสังคมที่สำคัญในการประชุมคราวนี้เนี่ยผมก็ยินดีที่เห็น หน่วยงานที่เป็นทั้ง NGO เป็นทั้ง องค์กรมหาชนอะไรต่างๆก็มาร่วมด้วยนะแล้วหลักใหญ่ก็คือว่า เราจะทำไงที่เราจะ ปรับปรุงตัวเราเองให้เป็นสังคมที่ดีได้ แต่การพูดคุยกันนี่มันก็จำเป็นอะต้องมีการศึกษาต้องมีการเรียนรู้แต่ขั้นต่อไปที่สำคัญและผมเข้าใจว่า เริ่มทำแล้วคือว่าแล้วเราจะทำอะไรนะก็อาจจะมีโครงการเริ่มบ้างแล้วแต่คงจะต้องคิดโครงการอีกหลายๆอย่าง มันมีมากมายแล้วเมื่อคิดโครงการได้แล้วก็คงจะต้องมีการวางลำดับด้วยว่าเรื่องไหนจะทำก่อนไม่ทำก่อน เรื่องบางอย่างอาจจะต้องทำภายในปีนี้2 ปี บางเรื่องอาจจะคอยไป5 ปีได้ นั้นสิ่งที่พวกคุณกำลังทำซึ่งผมขอแสดงความยินดีด้วยเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากกับสังคม แต่ผมว่าถือว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่เนี่ย ภายใต้การนำของคุณวิเชียรเนี่ย มันก็ยังเป็น work in process อยู่ มันยังไม่เป็น finished product งั้น ความยากลำบากขั้นต่อไปก็จะมีมาก พอถึงต้องลงมือทำละ ถ้าทำแล้วสำเร็จไหม หรือถ้าเกิดทำแล้วไม่สำเร็จก็ต้องปรับปรุงยังไงถึงจะสำเร็จ แต่ผมว่าต้องอาศัยความอดทน อาศัยความมั่น มีความมุ่งมั่นมี commitment และอาศัยความตั้งใจที่ ไม่ปล่อยวาง ไม่ปล่อยไปตามยถากรรม เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มนุษย์ทำได้ ปัญหาหลายอย่าง หรือกับจะทุกอย่างเนี่ย เป็นปัญหาที่สร้างโดยมนุษย์ทั้งนั้น ถ้าเกิดปัญหาสร้างโดยมนุษย์มนุษย์ก็ควรจะแก้ได้ ใช้สติปัญญาขอให้การประชุมครั้งนี้ มีผลสำเร็จ สำเร็จผลอย่างที่ พวกเราหวังนะขอบคุณครับ